รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะ
โดยปกติแล้ว ห้องน้ำก็ไม่ควรตั้งไว้ที่ต้นลม
อ่าฮะ
แต่ตรงนี้มันก็เกือบจะต้นลมนะแต่ไม่ได้อยู่ต้นลมแต่ปัญหาห้องครัวเนี่ย
อืม ค่ะอาจารย์
มันก็อยู่ปลายลมอ่ะ
อ่าฮะ
แต่ปลายลมมาอยู่ที่บันได เพราะงั้นพอเข้าบันไดพับเนี่ยนะมันขึ้นชั้นสองแล้ว
อืม อืมค่ะ
ครับ แต่เวลานี้ปัญหาคือห้องครัวเนี่ยอยู่ในกลางบ้าน
กลางบ้าน ก็คืออย่างเงี้ยตำแหน่งอย่างเงี้ยเรียกเขาเรียกว่ากลางบ้านใช่ไหมอาจารย์ค่ะ
ใช่เพราะล้อมรอบด้วยสองข้างอ่ะ
<laughs>
นะอากาศมันไม่มีทางออกอ่ะ
ค่ะ อืมโดยโดย
ครับ
โดยทางกายภาพก็ คือมันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์
ครับ ตอนนี้ไอ้ตัวที่ดีเนี่ยเพราะเขามีตัวดูดอากาศ
อือฮึ แล้ว ค่ะ อ่าฮะ
ดูดฟันอ่ะ
อืม
ดูดฟันออกไปทางนี้ เพราะงั้นตรงนี้โอเคก็ช่วยได้
ค่ะ
แต่ช่วยได้เนี่ยนะออกมาตรงนี้แต่ลมมาทางนี้นะ เพราะงั้นลงมาทางนี้เนี่ย ถ้าตรงนี้ปิดไม่มีหน้าต่าง
มันก็ยัง
ลมมันก็จะออกมาทางนี้ได้
ค่ะ
มันก็จะไป
อืม
เพราะงั้นยังโอเค
อันนี้เคสนี้เนี่ยจะแก้ยังไงคะอาจารย์
ครับ คือปกติเนี่ย
ค่ะ
มุมทางข้างหลังไม่ได้
อือฮึ
เราก็จะหามุมทางข้างหน้า
ก็คือหมุนไปเรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์
ว่ามันได้ไหม ถ้ามันได้ไหมแต่ถ้าไม่ได้เราจะมุมทางซ้ายมือ
ค่ะ
ได้ไหมถ้าไม่ได้แล้วก็มุมทางขวามือเพราะในนี้มันมีสี่ด้าน
อืม ใช่เพราะว่าห้องครัวมัน
ให้เรา
fix ตำแหน่งห้องครัวอยู่แล้ว
ห้องครัวเนี่ยมันมี สี่ด้าน
ใช่ใช่ค่ะ
หลังหน้าซ้ายฝาเพราะงั้นถ้าในกรณีที่หลังก็ไม่ได้หน้าก็ไม่ได้ซ้ายก็ไม่ได้ฝาก็ไม่ได้เราจะเข้ามุม
ค่ะ
เพื่อให้มันเตาไฟตรงเนี้ยมันหมดสภาพเนี่ยมันยัง
อืม หลังบ้าน
เหมือนอย่างมุมตัวเนี้ยเพราะงั้นมุมตัวนี้เราก็เข้ามุมตรงนี้เลยแล้วตรงนี้เพราะตรงนี้มันแหลมๆก็หาอะไร
ค่ะที่เคสนี้ค่ะ ค่ะ
มาเสริมออกมา
ค่ะ
แล้วก็ตั้งเตาไฟเนี่ยหันหน้าเข้ามุม
เฉียง 45 ค่ะ
พอหันหน้าเข้ามุม มุมตรงนี้มันเป็น มุมแหลมแล้วนี่
มันก็
พอมุมแหลมเนี่ยตรงนี้คือไม่มีสภาพ
ค่ะ
เพราะงั้นไม่มีสภาพก็ไม่มีดีไม่มีร้ายคือปกติ
บวกลบ
ดีก็ไม่มี
อืม
ร้ายก็ไม่มี
ค่ะค่ะ
มันก็จะปกติไปเพราะงั้นในกรณีที่อะไรอะไรก็ไม่ได้
อืม
เราก็ต้องเข้ามุมแบบนี้ ครับตอนนี้เข้ามุมเนี่ยมันมี4มุมอ่ะเราก็ต้องดูนะว่ามุมนี้
อืม อืม
ตามบ้านหลังเนี่ยตรงนี้ดาวอะไร
อืม
มุมนี้ดาวอะไรมุมนี้ดาวอะไรเราก็เลือกมุมที่ดาวไม่ดี
อืม
ครับแล้วเราก็ตั้งไว้มุมนั้น
ค่ะ
แต่บางทีเนี่ยมันดาวไม่ดีก็ไม่ได้เราก็หามุมที่ไม่ได้เลวร้าย
อืม
ไม่ได้เลวร้ายเช่น คนนี้ รับราชการ เพราะงั้นไม่เกี่ยวกับลูกค้า
อือฮึ
เราก็ตั้งไว้ตำแหน่งลูกค้าได้
อืม
แต่ถ้าคนนี้ ทำเกี่ยวกับ การค้าเพราะงั้นเราไปทับลูกค้าไม่ได้นี่
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวลูกค้าเขาก็หายหมด
อือฮึ
มาเราก็ไป ต้องไป ตั้งไว้ให้ตัวบารมีหนุน
ค่ะ
แต่ถ้าเขารับราชการไอ้ตัวบารมีหนุนเราไปตั้งไม่ได้
อือฮึ
แต่ถ้าเป็นธุรกิจบารมีหนุนนี่ไม่เป็นไรเราตั้งลงไป
อืม
ก็
ก็ต้องเป็น
ลงตัว
แต่ละเงื่อนไขของจุดตรงนั้นค่ะ
แต่ดีที่สุดก็คือตัวที่ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
ค่ะ
นะ เป็นตัวที่ไม่ดีเลยอ่ะ ครับ ตั้งไว้ตรงนั้น
ก็คือให้เตาไฟเนี่ยเผา
ครับ
สิ่งไม่ดีไปซะ
ไม่ดีก็จะหมดไปแต่หลังจากตั้งลงไปแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเข้ามุมแล้วข้างหน้าก็ไม่มีอะไรละไม่มีบทบาท
อืม
แต่ว่า
ก็คือจะถ้าเข้ามุมแล้วเนี่ยไม่ว่าจะหันไปใน
ทิศไหนก็ไม่มีอะไร
ที่อาจารย์บอกว่าโอเคตั้งให้ถูกตำแหน่งแล้ว หน้าเตาไฟที่หันออกมาเนี่ยยังต้องหันไปทาง
ก็ไม่มีสภาพแล้วนี่เพราะเตาไฟมันไม่มีสภาพ
อ๋อก็ไม่ต้องคำนึงถึงแล้วสิถ้าเข้า 45อ๋อค่ะก็ปลอดภัยดีนะอาจารย์
ไม่ต้องคำนึงแล้ว ครับ เพราะตอนนี้มันเป็นตัวง่ายที่สุด
ก็ปลอดภัยดีนะ
ในกรณีที่มันจำเป็น
แสดงว่า
ก็ต้องจำเป็นแบบนี้
สมมุติว่าท่านผู้ชมแบบว่าโอเค เร่งด่วนที่จะต้องแบบโอเคย้ายเข้าไปแล้วก็ตั้งเตาไฟอย่างเงี้ย
ไว้ที่มุมเลย
จัดการไว้ที่มุมเลยค่ะ
โอกาสเสี่ยงเนี่ยมันน้อยลง
คือเพราะว่าเตาไฟท่านจะไม่มีสภาพ
ใช่
แล้วมันก็จะไม่เกิดผลร้ายผลไม่ดี
ผล ร้ายผลเสีย
ใช่ไหมคะ
ผลร้ายผลดีไม่เกิดดีก็ไม่เกิดร้ายก็ไม่มี
อืม อื
แล้วก็น่าจะดีแต่มันก็ยังมี
ม ใช่ ค่ะยังไงคะอาจารย์
เพราะมีเนี่ยแล้วก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยมันมี8ตำแหน่งนี่
ค่ะ
พอตำแหน่งตรงนี้เป็นดาวอะไรเราตั้งเตาลงไปก็เกิดตำแหน่งของบ้าน8ตำแหน่ง แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะเบาลง ไม่ใช่เป็นเกิดจากตำแหน่งของเตาไฟ
ค่ะ
ก็ยังดีหน่อยดีกว่าเกิดจากตำแหน่งของเตาไฟ ครับเพราะงั้นดีที่สุดก็คือ
อ๋อ
ตำแหน่งของบ้านก็ไม่ไปทับถูกตำแหน่งของเตาไฟก็ไม่เป็น
อือฮึ
ตรงนั้นคือถูกต้องที่สุด
อืม
ครับเพราะงั้นพอเข้ามุมตรงนี้ก็ได้เข้ามุมที่ อยู่ในตำแหน่งตรงนี้ก็ลงตัว
ค่ะ
ครับ
อืมเมื่อกี้แอบเห็น ผังที่เป็นผังใหญ่ของบ้านนะคะอาจารย์
ครับ
ที่ว่าตำแหน่งที่ตั้งอันเนี้ยค่ะอาจารย์ เขาอยู่อันที่บอกว่าอยู่ถ้าเป็นบ้านหลังนี้อยู่ในตำแหน่ง
คืออันนี้ผังหนึ่งแล้วอันนี้คือ ผังนี้คือผังนี้เท่านั้นเอง
อ๋อไม่ได้อยู่คือหมายความว่ากำลังจะถามว่าอย่างเนี้ยแอบเห็นว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่ใกล้วัด
เพราะ ครับ
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ผังนี้คือผังนี้เท่านั้นเอง
อ๋อไม่ได้อยู่คือหมายความว่ากำลังจะถามว่าอย่างเนี้ยแอบเห็นว่าบ้านหลังเนี้ยอยู่ใกล้วัด
เพราะ ครับ อ๋ออันนี้อีกอันหนึ่ง
เป็นยังไงคะอาจารย์คืออันนี้ขอถามเป็นความรู้
ถ้าใกล้วัดเนี่ยนะ
คือบางคน
<coughs> ข้อแรก
ค่ะ
เราจะดูที่ประตูวัด
ประตูก็ประตูซุ้มทางเข้าถูกไหมอาจารย์
ประตูวัดแต่ประตูรั้วเลย ประตูรั้ว
ค่ะ
สองดูที่โบสถ์
โบสถ์
สามดูที่เมรุ
ค่ะประตูโบสถ์เมรุเผาศพอ่ะ
เพราะงั้น ครับแล้วครับ ครับสามอย่างนี้ดูสามอย่างนี้เพราะงั้นถ้าอยู่ข้างๆเราเนี่ยโดยภาพรวม
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรภาพรวมนะ
หมายถึงบ้านอยู่นี่แล้ววัดอยู่ข้างๆ
วัดอยู่ข้างๆเรา
ค่ะจะไม่ว่าจะซ้ายขวา
ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้
ค่ะ
โดยภาพรวมถือว่าปลอดภัยที่สุด
ค่ะ อ่ะ
แต่ถ้าว่าเราหันหน้าเข้าวัด หรือหลังเข้าวัดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้มีปัญหาละมีปัญหาเพราะเราหันหลังไปพับเนี่ย
อืม
ตรงกับประตูวัด หรือไม่ตรงกับประตูวัดไปตรงกับเมน คือไม่ดี
มา หันหน้าไปตรงกับเมน ไม่ดี
ก็
สมมุติว่าถ้า
เอาหันหน้าไปก็ได้
ค่ะ
หันหน้าไปตรงกับเมน
ค่ะ
หรือตรงกับประตูวัด
ค่ะ
หรือตรงกับโบสถ์
ค่ะ
หรือเห็นเมน
คือ
เมนนี่เพียงเห็นเท่านั้นเองนะ
เอาเป็นว่าถ้าเราหันหน้าออกหน้าบ้านแล้วเห็น
เห็นประตูวัด
เมน เห็นประตูวัดเห็นเมน
เห็นโบสถ์
เห็นโบสถ์
เพราะงั้นบางทีเห็นโบสถ์ เห็น ประตูวัด
ค่ะ
บางทีไม่เป็นไรแต่เห็นเมนเนี่ยไม่ดีแล้ว
อืม
แต่ว่าหันหน้าไป ประตูวัดตรงกันหน้าบ้านเรา
ใน
โบสถ์ตรงกันหน้าบ้านเรา
หมายถึงหันหน้าไปถ้าแกนเดียวกันเลย
ใช่ อันนี้คือไม่ดีแล้ว
อ๋อ อันนี้ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ถ้าสมมติหันหน้าไปโอเคอาจจะไม่ได้ตรงแกนแต่ว่าเราหันไปเราก็ยังเห็นโบสถ์เห็นประตูเห็นเมนอันนั้นก็ไม่ดีน้อยหน่อย
เห็นอยู่ฝาหรืออยู่ซ้าย ครับตอนนี้ตัวนั้นไม่ดีก็คือ
ค่ะ
ไปโดนกับคนไหนเช่นซ้ายมือลูกคนโต
โอ
หน้าบ้านลูกคน้ที่สองฝามือลูกคนที่สาม เพราะงั้นอยู่ฝามือลูกคนที่สามเนี่ย
อืม
แย่ละถ้าซ้ายมือก็ลูกคนโตแย่ แต่ถ้าหันไปตรงๆเนี่ยมีบทเมียลูกคนที่สามก็แย่
อืม
ครับก็เดี๋ยวเกี่ยวกับคนที่เท่าไหร่
แล้วข้างหลังล่ะอาจารย์ถ้าอยู่ข้างหลัง
ถ้าข้างหลังก็ คนข้างหลังจะ คนที่สองคนที่ห้าคนที่แปด ไม่ดี
อื
ถ้าตรงกับประตู
ม
ตรงกับเมน เพราะบ้านลงไปมันมี8ตำแหน่งหน้าหลังซ้ายฝาแล้วก็สี่มุม
ค่ะ 45อ่ะฮะใช่
สี่มุมสี่ตำแหน่ง
ค่ะ
เพราะงั้นเมนอยู่ในตำแหน่งไหนก็เกี่ยวกับคนคนนั้น
อืม
ครับปกติถ้าเราได้ไล่บุคคลไหนเนี่ยเรามองไปข้างหน้าเนี่ยคือลูกคนที่สอง ซ้ายมือคือลูกคนโตฝามือเป็นลูกคนที่สามเพราะงั้น1
อืม
2 3อยู่ข้างหน้า คนที่สี่ตัวบ้านคนที่ห้า
อืม
คนที่หกอยู่ฝามือ
อืม
คนที่เจ็ดจากหลังบ้าน เบี่ยงมาทางซ้ายมือ
อืม
คนที่เจ็ดคนที่แปดอยู่กลางหลังบ้าน
อยู่กลางหลังมา
คนที่เก้า
อยู่ที่
ก็อยู
ไปทาง่
มุมฝามือของหลังบ้าน
ขวา อือฮึ
พอคนที่10ก็มาเริ่มต้น
อือ
ที่คนที่หนึ่ง
ฮึ อ๋อ
ครับก็จะไปเกี่ยวข้องกับ คนใดคนหนึ่ง
อือฮึ
ครับนั่นก็แต่เรื่องเตาไฟ มันเกี่ยวข้องกับทั้งหมด ทุกคนโดนหมด
อืม
ถ้าไม่ดี
ค่ะ
ทุกคนโดนเพียงแต่ว่า
ค่ะ
จะโดนก็ต้องโดนกับเจ้าบ้านก่อน พ่อแม่นี่จะโดนก่อน
อืม เจ้าบ้านใช่
แล้วคนกับโดนกับบุคคลที่เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของบ้านคนนั้นก็จะต้องโดนก่อน
อือฮึ
แล้วคนที่ ลงมาไม่เกี่ยวข้องก็ ลงมาเพราะงั้นเรื่องเตาไฟ จึงเป็นตัวตำแหน่งสำคัญตำแหน่งหนึ่ง
สำคัญ นะคะ สำ อืม
ครับ
โอ้
เวลาตั้งเตาไฟ
ค่ะ
ตำแหน่งเตาไฟ สำคัญและเลิกการตั้งเตาไฟก็สำคัญ
ก็สำคัญ
ถ้าเลิกผิด ก็มันมีตัวที่อันเป็นไปเหมือนกัน เพราะงั้น
อืม
เรื่องเลิกกับเรื่องตำแหน่งคู่กัน
แสดงว่าสมมติin case ว่าแบบว่า
ตั้งไว้ถูกต้องแล้ว
ตั้งสมมติว่าเอาให้
ตำแหน่งถูกต้องแล้ว
safe แล้วว่า ตั้งเข้ามุมแล้วกัน45อย่างที่อาจารย์บอก
ตำแหน่งถูกต้อง
แต่ฤกษ์ในการที่จะ
ไม่ถูก
ตั้งตัวนั้นก็
ถ้าเลิกไม่ถูก
สำคัญ ถ้า
มันก็เลวร้ายได้
คืออาจารย์เอ๊ะก็อยากจะบอกว่าบางทีเราสามารถช่วยตัวเองได้ว่าโอเคเอาหลักง่ายๆอย่างที่อย่างดูรายการท่านผู้ชมก็จะได้หลักคร่าวๆใช่ไหมคะอาจารย์ก็คือตั้งเข้าเฉียง15แล้วฤกษ์เนี่ยถ้ามีหนังสือของที่อาจารย์ทำทุกปีอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เราก็คือใช้ฤกษ์ปลอดภัย
ก็ดูเลิกในนั้นเลิกปลอดภัย
โอเค
ครับ
ใช่ไหมคือบางทีเราก็อยากให้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้เบื้องต้นก่อนใช่ไหมคะโอเคนะก็อันนี้จำไว้แล้วก็
ครับ ครับ
จดเอาไว้เป็นเหมือนกับว่าเวลาเป็นข้อเตือนใจเวลาถ้าสมมุติว่าจะซื้อบ้านใหม่หรือว่าจะขยับขยายหรือจะเปลี่ยนตำแหน่งอะไรเนี่ย
ครับ ครับ
เนาะอาจารย์เราก็ท่านผู้ชมก็
ก็ระวังตรงนี้
ใช่เพราะมันสำคัญนะอาจารย์
ระวังตรงนี้ แล้วก็ระวังตัวเลิกด้วย ครับ
อ๋อค่ะ
เลิกคือการเริ่มต้น
ค่ะ
ทุกอย่างเนี่ยเริ่มต้นไม่ดี
ค่ะ
เริ่มต้นเหมือนกับก้าวแรกอะ
อืม
ก้าวแรก ไม่ดีก้าวที่สองก้าวไม่ออกแล้ว
ก็ไม่ออกอืมอืม
เพราะงั้นมันก็มีปัญหาเพราะงั้น
ค่ะ
เลิกกับตำแหน่ง
ค่ะ
มีความสำคัญเท่ากัน
อื
เพราะงั้นอย่าไปดูว่าเลิกมันสำคัญแค่ไหนอะ
ม อืม
มันทำไมต้องมีตัวเลิกตัวเนี้ยแต่สถิติที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มักจะเกิดจากตัวเลิกเนี่ยการกระทำ
อือฮึ
คืออะไรจะเกิด จากการกระทำ
แสดงว่าต่อให้องศาบ้านคุณ
ดีแค่ไหน
ร่ำดีขนาดไหนถ้าคุณตั้งเตาไฟผิด
ก็ไม่ดี
ก็เท่ากับว่า
ก็ดีไปไม่ได้
สมมติว่าโอ้ยองศานี้ร่ำรวยมากแต่ตั้งเตาไฟในไปตำแหน่งที่เผาผลาญเงินเผาผลาญอะไรอย่างเงี้ย
พอตั้งผิด ครับ
ก็เหมือนกันถูกไหมอาจารย์
ไอ้ตัวดีมันหายไปเลย
อ๋อ
เพราะงั้น มันเป็นคู่กันนะ
ค่ะ
เตาไฟก็ต้องถูกบ้านก็ต้องถูกและเลิกก็ต้องถูก
ค่ะ ค่ะ
เตาไฟตั้งถูกบ้านก็ดีแต่เลิกไม่ถูกมันก็ยังเลวร้าย
อืม โอ้โห
แต่ตอนนี้เรื่องเลิกเลวร้ายเนี่ย
ค่ะ
มันมีเลวร้ายถาวรกับเลวร้ายชั่วขณะ
อืม
มันมีสองอย่างเพราะงั้น ถ้าเลวร้ายชั่วขณะ
อืม
มันก็ไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นตัวเลวร้ายถาวรเนี่ยอันนี้มันก็แย่เหมือนกัน
แก้ยากนะ <laughs> ก็
ครับ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวเรามาดูดวงค่ะยังอยู่กับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะพักสักครู่ค่ะ
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388 ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะและแน่นอนค่ะช่วงนี้เราก็มาดูดวงกันซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอค่ะแล้วก็ฝากดวงฝากคำถามนะคะถ้าฝากดวงก็วันเดือนปีเกิดแล้วก็เวลาเกิดฝากมาให้ครบนะคะอยากทราบเรื่องอะไรก็แจ้งมานะคะเราก็จะนำมา คุยกับท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรนะคะเริ่มดวงแรกของสัปดาห์นี้ค่ะอาจารย์
ครับ
ดวงของคุณเขมค่ะจากจังหวัดพะเยานะคะ
ครับ
เป็นคุณผู้หญิงเกิดวันที่ 21 พฤศจิกายน 2506 ค่ะ เวลาตี 4ค่ะอาจารย์
ครับ ดูจากดวงนี้เนี่ย
เป็นยังไงคะอาจารย์
ตั้งแต่อายุ40 40 46 ถอยหลังไป
ค่ะ
เป็นช่วงที่ดีของเขา
กี่ปีคะอาจารย์ ก็ผ่านมาแล้วใช่ไหม
ที่ผ่านจากอายุ 45 ถอยหลังไปแต่ตอนนี้อายุ 55
ค่ะค่ะ ห้า อ๋อ
ก็คือ
ถอยหลังไปเยอะนะ
ครับ
อืม
แต่จาก 10 ปีเนี่ย ถอยหลังไปอีกเป็นช่วงที่ดี เพราะงั้นเขาดีมาตลอด
ก็คือดีดีทีละ
ดีมาตลอด
เปลี่ยนทีละ10 ปีไหมอาจารย์
ครับเปลี่ยนทีละ10 ปี มาไม่ดีตอนอายุ 46
46
แต่ตอนนี้อายุ 56
56ก็หมดแล้วสิอาจารย์ก็10 ปีแล้วไง
10 ปีหมดไปแล้ว
46ถึง 56 ที่ไม่ช่วงที่ไม่ดี
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็ 56ก็
พอ เข้ามาอายุ
อีกนิดนึง
56 ตอนนี้ดีขึ้นละ
ค่ะ อืม
เพราะงั้นเสียดาย10 ปี
อือฮึ
ถอยหลังไปครับแต่ก็ ยังเขายังมีโอกาสอยู่
แต่ก็คือต้องสามารถแก้ได้ใช่ไหมคะ
ครับก็ตัวนี้ยังมี
แสดงว่าช่วงตอนนี้เป็นช่วงที่ดีของเขาสิ56ตอนนี้
ครับเป็นช่วงที่ดีแต่ว่า
ที่เริ่ม 10 ปีที่ดี
คือเปลี่ยนแปลงใหม่อ่ะ
ค่ะ
ครับแต่ว่ามันเป็นตัวเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่ ไม่ดี ครับเพราะงั้นตำแหน่งไม่
อ่าฮะ
ดีก็คืออำนาจและบทบาทมันจะด้อยลง
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เวลานี้ตัวแก้ก็คือแก้ตัว ตำแหน่งหน้าที่ตัวนี้คือเกี่ยวกับตัวสติด้วย
ตำแหน่งหน้าที่ใช่ไหมคะ ค่ะ
ตัวสติคือตัวยับยั้งอ่ะ
ค่ะ
บางทีทุกคนคิดมันก็มีสิทธิ์คิดผิดคิดพลาดได้แต่เขามีตัวสติมีตัวยับยั้งได้เนี่ยพอผิดพลาดเขาก็จะหยุด ฉะนั้นเวลานี้ก็คือ ตัวเนี้ยตัวการยับยั้งเนี่ยไม่ดีต้องแก้ด้วยตัวนี้
ค่ะ อืม
และดวงนี้เป็นดวงที่ ได้คู่ครองที่ดีด้วยนะ ดวงนี้ดวงเป็นดวงคุณผู้หญิง
อ๋อ
มีคู่ครองที่ดี
ค่ะ
และดวงนี้เป็นดวงที่ เที่ยงตรงสัจจะ มีสติที่ดี
อืม
ไม่ทำเรื่องไม่ดี
ค่ะ
เพราะงั้นเป็นดวงคนที่ดีเพียงแต่ว่า ติดตัวที่ถนนชีวิตเข้ามาตรงนี้ไม่ดีเพราะงั้นในนี้เพียงแก้ตัวถนนชีวิตเขาเท่านั้นเอง แล้วทุกอย่างเขาก็ดีแต่ถึงแม้ว่า
ค่ะ
ช่วงนี้ไม่ดีแต่ย้อนอดีตไปเนี่ย คือเขามีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้ว เพราะงั้นถึงแม้ว่าเขาไม่ดีมาแต่เขาก็ยังไม่ลำบาก
อืมเหมือนมีสะสม
ครับแต่ถ้าไม่ดีอีกเนี่ยตอนนี้จะลำบากแล้ว
อืม
เพราะไม่ดีมา10 ปีแล้วนี่
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ไม่ดี10 ปี
ไม่ได้ละ
ตอนนี้จะลำบากแล้ว ครับเพราะงั้น ก็ขอให้มาแก้ทุกปี
ต้องแก้ทุกปีนะคะคุณเขมค่ะ
แล้วพอแก้พับเนี่ยเขานอกจากตัวไม่ดีไม่เกิดแล้วตัวดียังมาอีก
อ
เพราะงั้นื
ม
ดวงเนี่ย เป็นคนรวย
มีโอกาสรวยเป็น
ครับเป็นคนรวย
ใช่ใช่ต้องมาแก้ทุกปีนะคะ
แต่ก็จะขอให้มาแก้ทุกปี
ใช่ใช่ต้องมาแก้ทุกปีค่ะถัดมาค่ะอาจารย์ค่ะดวงของคุณทูลใจค่ะ
ครับ ครับ
จากจังหวัดนนทบุรีเป็นคุณผู้ชายนะคะเกิดวันเสาร์ที่2กันยายน2504ค่ะอาจารย์
ครับ
เวลา6:18 นค่ะ
ครับนับจีนปีนี้อายุ 58ครับ
ค่ะ
ดวงนี้จะปีเป็นดวงปีฉลู
ค่ะ
ครับ โดยพื้นฐานดวงนี้เนี่ย
เป็นยังไงคะอาจารย์
เป็นคน พูดเก่งคิดเก่ง
ค่ะ
ทำงานเก่ง เรียนรู้อะไรก็เก่ง
ค่ะ ค่ะ
เพราะงั้น ดวงนี้เนี่ย ก็ยังมีติดตัว มักจะมีตัวอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ไม่ค่อยดี
อืม
ครับ แต่ว่า เก่งมากนะทำอะไรนี่
ทำได้ทุกอย่าง
เขาเก่งแต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยรู้ทุกอย่างเป็นทุกอย่างทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ดั่งใจทุกอย่าง ทำทุกอย่างไม่ได้ดั่งใจ ยกเว้นว่าตัวเขาทำเอง และดวงนี้เป็นดวงผู้ชายนะ
ค่ะใช่ใช่
คือดวงแบบนี้เนี่ย <coughs> เรื่อง คู่ครองก็เหมือนกัน
อือฮึ
มียากมาก เพราะคิดแล้วคิดอีก
อืม ไม่ได้ดังใจคือไม่100%สักที
คือเลือกมากอะ
อ่าอ่า
เลือกมากคิดมากเพราะเป็นคนช่างคิดอะแต่
ค่ะค่ะ อืม
ตัวที่ดีก็คือ เมื่อรักใครแล้วไม่ซีซัวรักคน ก็รักคนนั้นแหละ
อืมเป็นคนซื่อสัตย์
คือรักปักใจ
ค่ะ
ครับเพราะงั้นนี่คือส่วนดี
ค่ะอาจารย์
และอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องการเงิน
ค่ะ
มีระเบียบวินัยมาก
อืม
ไม่ซีซัวใช้ไม่ซีซัวจ่าย
ดี
แต่เพื่อเจออะไรที่ถูกใจนะไอ้ระเบียบวินัยหายไป
เต็มที่ <laughs> ค่ะใช่ใช่ใช่
ครับ แต่ดวงนี้เนี่ยมีเงินใช้ตลอดเรื่องเงินเขาไม่ขาดแคลน
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับแต่ว่า มีเงินใช้แบบถูกจำกัด ครับเพราะงั้นดวงนี้ทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าดิ้นรนมากๆพับจะผิดหวัง
ยังไงคะ
แต่ไปเรื่อยๆเขาจะดีไปเรื่อยๆครับเพราะงั้นส่วนดีมีเยอะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดวงนี้ คิดแต่เรื่องดีเรื่องถูกต้องเรื่องไม่ดีเขาไม่ทำ
ค่ะแล้วทำไงอาจารย์
เพราะฉะนั้น ดวงนี้เนี่ยข้อแรก ต้องปีแก้ตามปีนี้ก่อน
ค่ะ
เพราะปีนี้มันเป็นตัวคู่เหมือนเข้ามา
ค่ะ
แต่ปีหน้าก็แก้อีกอย่างหนึ่ง แก้เพื่อให้
อืม
ปีนี้เหมือนกับว่าตัวเขาคนเดียวแต่มีจิตสองจิต ครับเพราะงั้นก็คือแก้ให้เขา
เป็น นิ่ง
มีจิตสองจิตก็จริงแต่ความคิดทั้งสองจิตคิดออกมาแล้วตรงกันเพราะงั้นต้องแก้ให้ดวงเขาเปิด
ต้องตรงกัน
พอดวงเขาเปิดเนี่ย
อืม
เขาจะไปได้ดี
อืม
ครับเพราะฉะนั้นก็จะจัดแก้ให้ดวงเขาเปิด
ค่ะ ค่ะ ของคุณทูลใจนะคะ
พอดวงเขาเปิด ทุกอย่างเขาดีหมด
อืม
ครับ
ค่ะอาจารย์คะสัปดาห์นี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญทกานนท์เป็นอย่างมากค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ส่วนทางรายการนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท. บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆได้ที่นี่เป็นประจำทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ